ส่วนข่าวนี้เตรียมมาแสดงความยินดีล่วงหน้ากับว่าที่บัณฑิตสาวป้ายแดงจากรั้วเกษตรอ๋อม ปัณชญาที่เรียนจบปริญญาตรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะพร้อมรอรับปริญญาบัตรในวันพฤหัสบดีหน้านี้แล้วซึ่งสาวอ๋อมเรียนจบจากคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เจ้าตัวบอกว่าดีใจมากๆเพราะช่วงที่เข้าเรียนมหาวิทยาลัยตนเองเริ่มเข้าวงการใหม่ๆทั้งเรียนไปด้วยทำงานถ่ายละครไปด้วยภูมิใจที่เรียนจบตามเกณฑ์พร้อมเพื่อนๆเป็นอีกหนึ่งก้าวของความสำเร็จหลังจากนี้พร้อมลุยงานเต็มที่ค่ะ
จบแล้วเรียนจบแล้วค่ะ ไปรับปริญญาวันที่ เก้า ตุลาคมนี้นะคะ ก็ถ้าใครว่างก็มาได้นะคะ หนูจบแล้ว ใช่ เป็นช่วงแรก ๆ เลยค่ะ ที่แบบเข้ามาในวงการก็ได้ทำงานไปด้วย แล้วก็ถ่ายละครไปด้วย แล้วก็เรียนไปด้วย ตอนนั้นปีสองปีสองหนูถ่ายละครสองเรื่องอะเจ็ดวันก็คือต้องแบบต้องตามงานต้องเรียนตามเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็หนักอยู่ค่ะ วันนี้จบแล้วรู้สึกแบบโล่งได้ทำงานเต็มที่แล้วค่ะ หลังจากนี้ก็พร้อมลุยงานได้ทุกวันค่ะ จันทร์ถึงอาทิตย์เลย <laughs> ใช่ ถ้าใครอยากมาร่วมแสดงความยินดีนะคะ ก็มาถ่ายรูปกับอ๋อมได้นะ วันที่ เก้า ตุลาคมนี้ค่ะ ที่มอเกษตร คณะเศรษฐศาสตร์นะคะ
ใครอยากไปแสดงความยินดีกับอ๋อมมาเจอกันได้เลยนะคะที่คณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนในวันที่ เก้า ตุลาคมนี้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ